ดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน วอซี Server กระดิ่งซีนะครับทุกคนในโปรโมชั่นนี้นะครับเซต main ก็จะเป็นอ่าเอเลนเออไม่ใช่ไอเซนเออนะครับเออประมาณนี้นะครับ ก็เติม ห้าสิบ บาทนะครับ จะได้กล่องสุ่ม สี่ กล่องแล้วก็ จี ซี อีก หนึ่งแสนนะครับ เหรียญบิตคอยน์เนี่ยไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่านะเออแล้วก็ถัดมาจะเป็น สามร้อย เลยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นกล่องสุ่มได้เซตสามร้อย เหรียญกาชาหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ตัวละคร สามร้อย แล้วก็ จี ซี อีก แปดแสนนะครับ แล้วก็ถัดมาจะมี ห้าร้อย นะครับ ทุกคนเป็นตัวละครด้วยนะอืมห้าร้อย เนี่ยจะได้ตัวละครแล้วก็ชื่อไทยนะครับ หนึ่งพัน จะเป็นชื่อสีนะครับ สามารถเลือกเองได้เลยที่หน้าเว็บนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้จะเป็นโปรโมชั่นการันตีนั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นมาดาระนั่นเองนะครับ มาดาระ สี่พัน นะ เออ อันนี้คือเติม สี่พัน ก็ได้ครบเซตไปเลยนะครับ เป็นการันตีนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็สำหรับรูปนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องสุ่ม จี ซี นั่นเองนะครับ มีโอกาสที่จะได้เซตมาดาระ สี่พัน เช่นกันนะทุกคนก็อย่าลืมลองมาเปิดกันด้วยนะครับ เป็นกล่อง จี ซี นะครับ ขายในร้านค้า จี ซี ห้าหมื่น จี ซี นะครับ เออ ในคลิปก็เปิดอยู่เหมือนกัน แล้วก็สำหรับวันนี้จะเป็นกล่องสุ่มเติมเงินนั่นเองนะครับ ก็ใครที่เติมเงินเนี่ยก็จะได้กล่องสุ่มพวกนี้ไปนะครับ สุ่มพวกเซต เก้าห้าถึงเก้าเจ็ด มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ในคลิปเนี่ยตัวโรบินเนี่ยออกมาโคตรเยอะนะครับผมก็ไม่รู้มันติดใจอะไรกับผมนะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นของแรนะครับ มีซอเอ้ยไม่ใช่ฮันนี่กอสอ่าถุงมือทานอส แล้วก็ปืน เอ็ม เค ไซนะครับ ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็สำหรับอันนี้ก็เป็นกาชานั่นเองนะครับ ก็เหรียญกาชาที่พูดถึงนั่นเองนะ ก็จะสุ่มของแร่ทั้งหมดเลยนะทุกคน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับอันนี้นะครับ จะเป็นไอเทมฟาร์มนะครับ ไอเทมฟาร์มมีเกรดปานกลางยากนะครับ สองเกรดนะ ในโปรนี้นะครับ อืม มีสองเซตนะ ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็สำหรับอันนี้จะเป็นไอเทม craft นะครับ ก็ของฟาร์มไอเทม craft นั่นเองนะครับ จะเป็น เอ เอ นะ อืม เอาขอนไม้กับถุงเท้ามาเป็นสมุดเวท แล้วก็เอาไปแลกเป็น เอ เอ นะ ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นแชร์กลุ่ม แชร์กลุ่มได้กล่องเติมเงิน สิบห้ากล่อง แล้วก็กล่อง จี ซี สิบ กล่องนะครับ ก็ไปแชร์กันได้นะครับทุกคนนะ โอเค ประมาณนี้ ลิงก์กลุ่มอยู่ด้านล่างนะ อะไรน้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
พี่ขอเปิดก่อนนะ แป๊บนึงนะ ไอเซนน่าจะ เอ้ยไม่ใช่ อีกอันนึงอ่ะ น่าจะดี อ้าวมาแล้วหนึ่งตัว เก็บก่อนครับ จะมีแคร์แบร์ <coughs> ผมต้องปิดเสียงนะ เพราะว่าแม่งนัวจัด เรียกผมไม่พักเลย เป็นกล่อง จี ซี ด้านเนี้ย เอ้ยรุ่นใหญ่ไม่ออกเลยเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่มาจริงๆว่ะทุกคน โอ้ ไอ้เหี้ยทำไมมันเกลือจังวะ มาต่อกล่อง จี ซี ผมมีเออไม่ใช่กล่องเติมมีเยอะด้วย แต่อันนี้ไม่มีตอบพวกสี่พงสี่พันนะ โอ้ กล่องเติมก็ จี จี เลยอะแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
พี่เกอร์พี่ชายพี่ออกไปเลยพี่พี่เกอร์พี่
อ่ะ ไอ้เหี้ย
เออกูไปแล้วไอ้เหี้ยเกอร์แม่งเปิดคลิปเหี้ยเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้ครับน้อง อ่ะแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเขาจ้างกูมารีวิวเนาะไอ้สัตว์มึงเออเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยโคตรหิว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เล่นเซตนี้ไม่ไรเลย
ไอ้เหี้ยตัวหิวมันชื่ออะไรวะไอ้สัตว์
รวยเลยอ่ะเล่นแล้วรวยอ่ะ
หาคนคัตตี้ครับใครคัตตี้มาพิบ
ตาม
อ่ะกูตีมึงละอ่ะ
เลย
มาตามมาไมตี้
รวยทุกโปร
คุ้มกันให้
ฮัลโหลตีมาดิพิกเกอร์ตีมาพิกเกอร์พิกเกอร์พี่ริว
เย็ดแม่
เฮ้ยมึง
ตีมา
หิวอะไรขนาดนั้นครับ
เล่นเป็นไรอ่ะมึงเล่นไม่เก็บของเหรอกูเตะออกนะ
หาเขาตีมาพิบเลยครับ
มา
โหลไอ้เหี้ยเฮ็ดมึงรอก่อน
ไม่หิวไม่รู้
สิบเก้าตีมา
กูเตะดิ
เรื่องไอ้เหี้ย
ดิสิบเก้าตีมาดิสิบเก้า
หิวไปเท่าไหร่นะไอ้เหี้ยแล้วแบบ
แม่มันออกเองอ่ะ
เอาเลยพี่
เล่น
คน
เก็บ
เซตกากไม่เอานะ
ออก ไม่ได้
เฮ้ยมึงรับตี้กูเท่ากับแชมป์
หายไปดิ
รับตีซัมเมอร์ดีกว่า
ขบวนสองคันนะพี่เกอร์ระวังนะ
<coughs>
หาตี้ครับหาตี้ครับหาตี้ครับ
เดี๋ยวกลัว รอแป๊บนึงกลัวคนคนนี้นี่หว่า กูเตะเหี้ยเนี่ยพี่อ่ะ
ใครอยากตี้กูมากูพี่
ไอเวตีเราลุยไม่ลุย
ไอหมูเด้งนี่ผมยิงมันคลิปก่อนดีกว่า
พี่เกอร์พี่เกอร์เราเราโดนรวบนะ
เกอร์ไม่ด่านฟ้านะเกอร์เพราะมีคนดักอยู่เกอร์อย่านะ
ด่านฟ้าพี่เกอร์ด่านฟ้าเลยบินเลยบินเลยเปิดเดฟเปิดเดฟบิน
มีคนดักฟ้านะด่านฟ้ามีคนดักนะเกอร์
<laughs>
ได้นะขึ้นไป
ไอ้เหี้ย
ล่วงอ่ะ มีทั้งเออ่ะ แล้วหมัดฮานอสอีกสามตัว
อุ้ยใส่
เบื่อพี่เกอร์ไว้อ่ะ
เฮ้ยสองเองมาแล้วเว้ยไปไปไปขึ้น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 สองเองมาแล้วเว้ย
ใส่ ไอ้ตะเมะไอ้เหี้ยคนเยอะจัดอ่ะ
เกอร์มากับทีมงานเนี่ยอัมซอรี่อัมซอรี่อย่ายิงกูดิ
ผมน่วง
เดี๋ยวเพื่อนสองเองมาแล้วเพื่อนขึ้นเอาทีแม่งไหม
ไอ้เหี้ยมันมีเซตใหญ่
โตตี้ตี้รวมขึ้นบนตึกเดี๋ยวไม่ตี้
ไอ้เหี้ยมันมีเซตใหญ่กันนะนี่
เดี๋ยวตี้รวมขึ้นไปวะ
มันมีอะไรวะดาดฟ้าแสดงว่ามันลงไปแล้วปะ
ไอ้ควายนี่นะพี่ กู
มาขายคนนึงขายคนนึงใครตี้ขายคนนึงใครตี้ขายคนนึงใครตี้ขายคนนึง
มึงจะยิงกูทำไมจอนนี่จะยิงกูไหมจอนนี่
โอ้ยแย่สองเอ็กแม่งเล่นอะไรน่ะ
เซตนี้เขายิงได้ไหม
ใครตี้ขายคนนึงไม่พิบเลย
แล้วจะยิงกันทำไมอ่ะ
เฮ้ยมาทานอส
ขายคนนึงขายคนนึงใครตี้ขายคนนึง
โอ้ เว้ย
เฮ้ยพี่เอาขึ้นดิครบแล้วสิ
พี่เกอร์อย่าขึ้นไปไดพี่อย่าขึ้นไปไดพี่
ไหนไหนใครตี้ไม่พี่ไม่พี่ไม่พี่อยู่กับพี่
กูไม่ได้ขึ้น
คุณเอก จุดเกอร์ขยะ
โอ้โหฮะ
รับรับ
พี่เกอร์อยู่ไหนวะ
เอาแตก
เหี้ยอะไรอ่ะ
ก็แตกพี่ก็แตกพี่ก็แตก
เจ็ดแม่หมัดโคตรแรงบ้าปะเนี่ย
แล้วสองเอ็นนี่คนไหนวะ
โอ้ ช่างมันเถอะน้องอย่าไปนี่เลยกูเหนื่อยละ
เฮ้ยโหลเพื่อนเราขึ้นดิเพื่อนมึงยืนออนกันทำไมเนี่ยกูจะเตะตี้นะมึงยืนออนอ่ะ
เย็ดแม่เอ้ย อ๋อเนี่ยตู้กาชา
เชื่อกูโดน เดี๋ยวพวกมึงใครยืนออนในโซนกูเตะตีนะ
มีแต่ของดีๆนะทุกคน
พิกเกอร์ตายไป
ก็
พี่บอกกูแชร์กลุ่มอยู่ไอ้สัส
ไปว่ะไอ้เหี้ยจริงอ่ะ
มึงควยอ่ะเกอร์พี่
เออ
เฮ้ย
เกอร์
สุ่ม
โทษครับพี่
ควยไอ้เหี้ยกูออกให้ได้ควยแล้ว
ได้เหรียญบิตคอยน์ละไอ้เหี้ย ถ้ามีเหรียญก็มาสุ่มเอาไอเซน
ใครที่มันฟิวขาดคนนึงใครที่มันฟิวขาด
ต้องมาหนึ่งหนึ่งไหวอ่ะมันไม่ไหวทุกคน กูเต็มที่ละ
เฮ้ยเพื่อน
เดี๋ยวเสียง เดี๋ยวเสียงมันเยอะกว่านี้ไอ้เหี้ย
โอ้ไปเฮีย
มาดิเฮีย ตาย เรียบร้อยดีครับเฮีย เก้าเจ็ดนะไอเซนอะเป็นเซตสามร้อยนะครับอันนี้ คิดว่านะ ผมเดาเอา
ตัวพิกเกอร์ถึงใจว่าพี่
ไม่ถึกไม่ถึกโอ้ยมึงก็พูดไปเรื่อย แม่งเซิร์ฟนี่มันวัดกันแค่แบบ ตัวมึงโหดกว่าแต่แค่มึงแบบยิงเปิดหัวได้เม็ดเดียวอ่ะ มึงก็ชนะแล้ว แนวมันไม่ได้แบบเวอร์วังขนาดนั้นน้อง แต่แค่ปืนมันแรง โอ้ย มาเดี๋ยว โอ้ยเชี่ย โอ้ เปิดกูแรงยังวะ ปึ๊บ โอ้ เชี่ยเชี่ยเชี่ย ยกกูเล่นชิวไปวะเนี่ย มาดิ วัดเลย โอ้ โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปต้องแก้ต้องแก้ไอ้สัตว์ มา ไหวเหรอ โอ้โหโอ้ย แม่งคมแม่งคม เฮ้ย ตาย นึกหัวสามสี่เมตรอะทุกคนปืนไม่ได้เร็วมาก ดีละ มาต่อเลย วี หนึ่ง กับ V วี หก เย็ดแม่ ดูดิ V ต่างกันนะ แต่มันก็ยังยิงผมตายอะคิดเอาแล้วกัน หรือว่าผมเล่นชิวไปก็ไม่รู้ มาเดี๋ยวลูกซองมา
เฮียดิเฮียรีบเหรอ
รีบอยู่นิดนึง
โอ้ใครมีใครไหวไอ้เฮียเฮียบีหกอ่ะ
<laughs> แรงนะเอาทำเป็นเล่นไป เกือบ
เข้าไป
โอ้
เฮียบีหก เฮ้ยอะไรอ่ะ
เจ็บวะนะเจ็บวะนะฮะ เด้ เกือบกูบอกเลยเกือบช็อตเนี้ย เอามา เรียบร้อย อืม มา
โอ้พี่เกอร์พี่ตายเร็วเกินเก้าเจ็ดนะเอ้ยเก้าเอ้ยเก้าแปดก๊อตอ่ะ
ซองอากาสะ เก้าแปดก๊อต รออะไรอ่ะน้องกูโดนอะไรบ้างมึงต้องดู มือทานอสอย่างเงี้ยซองก๊อตไซตามะไอ้เหี้ยครบเซต
พี่เกอร์ไม่ไปเล่นโซนต่อพี่
กู ไอ้หมูเด้งมึงวันนี้ ปากดี เจ็บ เกือบตาย เจ็บมาก เฮ้ย ได้ มึงเชิงใส่กูนะไอ้หมูเด้ง
พี่เกอร์กินข้าวยัง
มาเด้ <laughs> ฮ่า ไอ้เหี้ยเหมือนคลิปก่อนเลย
ข้าวยังพี่เกอร์กินข้าวยัง
ไอ้หมูเด้งมึงอย่าเกลียนดิไอ้สัตว์จะทำให้กูขำ
คือคือคือดันซื้อเบื่อใจไปหามังเจ็บ
มาดิหมูเด้ง มาดิหมูเด้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมูเด้งเหรอเราอะ
หวยโปโป
มันอืดจังวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ได้นะหมูเด้ง เฮ้ย มาดิหมูเด้ง เจ็บมาก เจ็บ
พี่เกอร์แป๊บนึงแป๊บนึงแม็กหมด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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ได้ครับน้องชาย
เหลี่ยมนะ โอเคพี่เอาเอาเอา เอา
<laughs> ไอ้เหี้ย มันอืดจังวะ โอ้ มาข้างนอกมาไอ้เหี้ยมันไม่ไหวแล้ววะ
ผมเล่นไม่เป็นพี่ผมฟาร์มบ้านไม่เก่งพี่เกอร์
มึงรอดหลายรอบแล้ว โอ้มาข้างในก็ได้มา ไม่ใช้เลเซอร์ใส่กูด้วย ตาย เนี่ยเรียบร้อยสัตว์ไอ้เหี้ยแต่มันเหมือนเบิดบางจังหวะแม่งอึดชิบหายเลยนะเว้ย จริงๆเลยแม่งอึดจัดอะไม่รู้ว่ะ แต่ผมรู้สึกว่ามันอึดอะแต่มันก็เซตเท่ากันนะเก้าเจ็ด
ได้นะไอ้สัตว์
อ่าไอหมูเด้งปีนเกลียวนะ
จำมาสิ
ไอหมูเด้งปีนเกลียวนะ เจอกันหน่อยหมูเด้ง <coughs> มาดิ เรียบร้อย
เอ้า
<laughs>
กูไปกด dislike เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยใจเย็นน้อง เราก็หนึ่งหนึ่งกันอยู่ทุกคลิปเอ้ย โอ้ยิงไม่โดน เจ็บดีหมูเด้ง เจ็บมาก โอ้ โอ้ย มาดิ ปาดมา ปาดดิ เจ็บ โอ้ยเหี้ย ตายกูเนี่ย เฮ้ย เจิงหนาจังวะ มันเล่นอึดจังไว้เนี่ย มาดิ อีเหี้ย มาปะเนี่ย โอ้โพเลยเหรอ มิเลียดัส เจ็บนะกูบอกเลย วัดอะกูเงี้ย เจ็บ กูเจ็บ มันเจ็บไอ้สัส ไอ้เหี้ย ไอ้ปืนมันยิงง่ายนะเว้ย กว่าจะมา โอ้ยเฮ้ย โอ้ยออฟกอดเฮ้ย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  ไอ้เหี้ยมึงดุจังอะ ออฟกอดเหรอโอ้โหยิงไม่โดนเลยสัตว์ ออฟกอดเหรอวัดดิ รอออฟกอดไม่ใช่เหรอ รอออฟก็อดเหรอ โดนไม่ได้ เฮียออฟก็อดก็ออฟก็อดอ่ะ โดนมาสเตอร์ยิงไป <laughs> ไปเรียกหัวหน้าเผ่าเองมาเลยในออฟก็อดอ่ะ ไปวัดคมวัดตึงกันไปเลย เฮ้ยมันต่อ โอ้ยสวยดี อาคาซ่าด้วย มา โอ้ย โอ้โห ปืนแม่งแรงกว่ากูเหรอวะ โอ้ย มาเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เจ็บปะน่ะโดนผมลากงั้นนะ มาเดี๋ยว เฮ้ยน้อง เอาปะเนี่ย อืมโอเค แป๊บก็แป๊บวะ <coughs> มันก็วีเท่ากันนะเว้ย มา กูเล่นด้วยบ้างมาอาคาสาใช่ปะ แปดนั้นเท่ากันเลยจะได้มันมันจะได้กล้าวัดเว้ย โอ้ยเหี้ย มาเด้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มาเด้ โอ้ มันคมจังไว้สัตว์ โอ้ โอ้ กูตั้งใจเล่นแล้วมา โอ้โห ไอ้เหี้ยมันเล่นเชิงแบบเชิงมันหนานะเนี่ยข้างนอกมา วัดกันเลย เอาฝั่งไหน โอเค เรียบร้อยสัตว์ แต่เล่นข้างในคือมันแบบมันมีที่วิ่งจู้อะ ยิงไม่แตกนะ เดี๋ยวอยู่ <coughs> รอคนมาแล้วกันกว่าจะมาน้องๆชายเอามาไอเซนใช่ปะ มาพร้อมละ เล่นสไนก็ได้ครับ ของชอบเลย โอ้ยเฮ้ยเอเลนเอเลนเฮ้ย เรียบร้อยสิครับเอเลน หวานหวานกูแปดตัวเลยเหรอเนี่ย เอาเรื่องว่ะยัดแม่